สวยไหมครับ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับ หน้ากากเหลือง ดุมล้อสีเหลือง เวทถ่วงล้อสีเหลืองนะครับ ดุมล้อสีดำนะครับ เป็นรุ่นไหน <laughs> ดูไกลๆจะไม่ค่อยออกนะครับ ตัวนี้เป็น TT 3.50 พัทนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ มาถึงร้านประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับการอุดหนุนจาก FC แล้วนะครับ เป็น FC จากกำแพงเพชรนะครับ ก็มาเห็นก็ถูกชะตานะครับ ชอบนะครับ ก็อุดหนุนไปนะครับ TT 3.50 พัทนะครับ ตัวนี้สภาพใกล้รถใหม่เลยนะครับ 250 ชั่วโมงงานนะครับ โอ้ หนวดยงหนวดยางยังอยู่ครบเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ราคาก็ถือว่ามิตรภาพนะครับ ราคา 500,000 XX นะครับ มีเจ้าของแล้วนะ แต่รีวิวให้ดูนะครับ เพราะรถคันนี้สวยงามมากๆนะครับ คุ้มค่าที่ FC อุดหนุนนะครับ FC ก็เลือกเป็นผานพรวนนะครับ ผานบุกเบิกนะครับ โรตารี่ โอ้ ถือว่ารับชุดใหญ่ไปเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ รถสวยๆก็จะขึ้นรถบรรทุกนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ส่งถึง FC กำแพงเพชรนะครับ เอาไปทำนาทำสวนทำไร่นะครับ ส่วน FC ท่านไหนอยากได้ TT 3.50 พัทนะ เสี่ยอ้วนจะมีอีกหนึ่งคันนะครับ วันมะรืนนะครับ ก็จะมาถึงนะครับ สวยงามน้อยกว่าคันนี้นิดนึงครับ แต่ราคาอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทนะครับ 400,000 กว่าบาทนะ ราคาก็จะมิตรภาพกว่านี้นะครับ ใครมองหาอยู่ ใครอยากได้ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ TT 3.50 พัทนะครับ New Holland หรือว่า Ford นะครับ หนึ่งในใจของเกษตรกรนะครับ อยากได้สวยๆ อยากได้ใหม่ๆ อยากได้คันไหน <laughs> ก็โทรมา New Holland สวยนะครับ โซลิดก็สวยนะ ใครสนใจ ใครอยากได้ก็โทรมาได้นะครับ 094 706 4430 นะครับ ถ้าเป็นตำนานเขาก็เรียกว่า Ford นะครับ Ford 6610 เราก็มีนะ สองเพลาก็มี เพลาเดียวก็มี เพลาเดียวขายอยู่ที่ 190,000 สองเพลาเนี่ยขายอยู่ที่ 330,000 บาทนะครับ ใครมองหาใครอยากได้ก็โทรมานะครับ 094 706 4430 นะครับ ก็มีคูโบต้า 85 ด้วยนะครับ คูโบต้า 85 ก็มีอยู่ 3 คันนะครับ ก็จัดโปรทุกคันเลย ใครอยากได้ 094 706 4430 นะครับ โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ มีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้เลือกมากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มากที่สุดในจังหวัดเลย ย้ำตลอดนะครับ กลัว FC จำไม่ได้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ